ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อยู่กับผมหยานเย่ เย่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 วันนี้เรามากับคุณเบสนะครับผมเป็นยังไงครับคุณเบสครับสวัสดีหน่อยครับทักทายครับผม ไอ้สัส เยี่ยมไปเลย
ผมทักทายแบบเชื่อมจิต
เชื่อมจิตทักทาย อันนี้คือการจับหยานครั้งที่สองนะครับ ใครก็ตามที่หงุดหงิดเวลาผมเล่นก็ ทำใจดูต่อไป ดูต่อไปเถอะ
มึงไม่เห็นที่กูพิมพ์ใช่ไหม
แป๊บหนึ่งนะ คือเหมือนจะมี
Uncultured brutes, all of them.
ประเด็นเดี่ยวก่อน
What do they know of an artist's struggle?
ปลาขอหนักๆกูโดนแล้ว กูโดนเล่นละไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามเลยนะทีมกูเล่นละ ไม่น่าเลยวะ โอ้โห
อันนี้มันตัวต้นเกมเลยนะเป็นชาวหลัก
เฮ้ย first blood แล้วเปล่า
No. No! This is not what I want.
เอาว่ะ first ประตู โกงเกิน หลัด ตานี้ผมไม่ต้องทำอะไรหรอกนะใช่ปะ
จริงนี่ไง
โอ้โห เอา เราเปิด
จะเปิดมาก่อนหรือเปิดดาร์กแล้วแต่
มังกรดีกว่ามังกรดีกว่า
โอเค
ชอบมังกร มันใกล้บู
To paint more is to see more.
เปิด เสร็จจะได้แบบไปเข้าบูต่อเลย
No.
เต็มอะไร เป็นไง เล่นไปคุยไปได้ด้วย ชิลขนาดไหน กูยังไม่ทันออกจากป่าเลยเพื่อน
To paint more is to see more.
ป่าไม่ แก๊งเลยโดดูดิ
โอ้โหจริง ไม่รวยเลย เอ้ยทำไม ปลาหมึกมันมาถึงขนาดนั้นนะ ซัดเลยละกัน เฮ้ยเกือบฆ่าไม่ได้เกือบ <laughs> เกือบโดนลาด เอา
เอ้ย
เฮ้ยเอามาละเอามาละแต่กูไม่มีอะไรแล้วนะไม่เหลืออะไรเลย เอ้ยกูเฮ้ยติดหินเพื่อน
Now, the others must be creating art on Dream
กูขอโทษ
รออยู่รออยู่
Mountain.
โอเคโอเค
ถอยเลยถอยเลย
เป็นไง ติดหิน <coughs> โอ้ย I love you ลิงโยนเอ้า อะไรอ่ะ แล้วใครที่ตอบกลับมึงว่ามึงบอกว่าคอหนักๆแล้วก็บอกว่ามาดิ
ก็ลิงเนี่ยแหละ
โอ้โห
No.
ลิงที่บอกว่าคอหนักๆนี่คือ
No! This is not what I want.
ขอตัวเองหนักๆไป เฮ้ยไม่มีพุนิตป่ะ จิบละ
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
อยู่เลื้อนว่ะไอ้เหี้ยแต่เลื้อนใส่ทีมเอง เอ้ยตกใจว่ะ
เด็กสมัยนี้ฟาร์มไวนะ
<coughs> มันต้องมีผิดพลาดกันบ้าง จริง
เหมือนได้ยินไอ้เหี้ย
To paint more is to see more.
<coughs> คนเรามันก็มีผิดพลาดกันได้ เออ ไม่ใช่แบบว่า อาจจะหลอกให้เราตายใจไปแบบว่า เล่น
Now,
เล่นโยนแล้วก็
the others must be creating art on Dream Mountain.
มาให้เรา ฆ่า ผิดพลาดตรงไหนบอกด้วย อะไรอะมันพิมพ์อะไรวะผิดพลาดตรงที่มึง <laughs> เฮ้ยแสดงว่าเขาด่ากันจริงฝ่ายตรงข้ามแต่เขาเปิดให้เราได้ยินทำไมอ่ะเป็นแผนปะอันนี้ เป็นแผนว่าผิดกันเฮ้ย ป่าเราโยนอันเนี้ยอ้าวเพื่อนเพื่อนเข้าหลัง แทงป้อมให้เลยนะเนี่ยเป็นไงเพื่อน
เอ้ยใครลงมาเนี่ยเฮียทีนเอ้า
No. No!
เฮียกูตีคีฟาร์มเลือด
This is not what I want.
อยู่โผล่มาเนี่ย
และฆ่าได้ด้วยบนประเด็น
เออ
ลิงโยนจริง คลิปนี้เป็นหลักฐานนะครับใช้ประกอบหลักฐานได้นะครับ
Uncultured brutes, all of them.
ถ้ากู ชนะนะแต่ถ้ากูแพ้
What do they know of an artist's struggle?
ก็ไม่ลงแค่นั้นแหละ เอ้ยแต่ถ้ากูพูดอย่างนี้แสดงว่า spoil ตอนจบปะถ้าเกิดมันลง YouTube อะ
เออ spoil ตอนจบ
To paint more
จบนะ
is to see more.
ตอนจบดู spoil
หรือเราจะเล่นแบบว่าเล่นเล่นไปเลยพูดอย่างนี้แต่เล่นไปแต่เราอาจจะแพ้ไงแล้วก็ลงไปเลย แบบ
หลอกในหลอก
หลอกในหลอกจริง โอ้ยทำไมกูแทงป้อมอีกแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้ตีมอนสักตัวเลย งงว่ะเอ้า
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
แล้วหมอ นั่นมันเข้าไป ฆ่าได้อีกแล้ว อะไรวะ มันแป้งแป้งวะ
A painting is like a window
โอ้ชิวเกิน
ล้างแตก
into the painter's mind.
ลางแตก
เออ
โอ้โห บนแตกเขา
Uncultured brutes, all of them.
ยังไม่พูดเลย เพื่อน
What do they know of an artist's struggle?
เอ้ยเดี๋ยวยังไม่ทันได้ตีสักดอกทำไมกูได้มังกรน่ะมันติดบัฟอะไรเนี่ย เดี๋ยวแล้วลิงมันยืนโอ้โหยืนเป็นหงอคงเลย เดี๋ยวลิงกับหงอคงมันตัวเดียวกันปะวะ
ก็ตัวเดียวกัน
เฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะฮึบซึบ
Now,
มี flicker
the others must be
โอ้ย ถึงด้วย
คุ้ม แล้วคุ้มแล้วได้
creating art on Dream Mountain.
flicker มาแล้ว
แขนกูสั้นเมื่อกี้ แต่จริงๆถ้ากูมี flicker กูก็เสียนะ เสียดายว่าไม่มี เฮ้ยโจ๊กเกอร์สวัสดีครับโอ้ยเจ็บกูโยน ช่วยกูด้วย
เออ
ไอ้ รักจะเกิดแต่ว่าไม่เอาแล้ว
ตอนนี้เราติด curse อยู่
Stone Curse อ่ะ
ใช่ curse stone
Curse Stone อ่ะ
A painting is like a window into the painter's mind.
โคนสเติร์ดอะเด็ก เอาวะ เฮ้ยมูรามาซา เอามาทำไม เอาก็เอาวะ เปิดอันติขู่ กลัวกลัวกลัว
อู้เหี้ย
เฮ้ย
โดนเฉียวๆตาย
มีคนโยนนะครับ เดี๋ยวใครเปิดอันติมาตั้งแต่ บางโพ
Uncultured brutes, all of them. What do they know of an artist's struggle?
<coughs> เคสเปิดอันติมาตั้งแต่บางโพ ไม่ก็
อีกกูโดนคนหนึ่งสี่ขาเนี่ย
ทีมฝ่ายตรงข้ามก็สกอร์ไม่ได้สวยทุกตัวเลยป่าวะ รู้สึกว่า
ไอ้ก็มีนี่อยู่
Now,
เมียมันกับ
the others must be creating art on Dream Mountain.
ออฟเลนมัน ก็1-1-1
ส่วนกูก็ เฮ้ยงั้นเอา dark ดีกว่าเนาะไม่เอาไอ้นี่ละ
แล้วแต่
เฮ้ยเดี๋ยวผมเปิด ulti ได้บ่อยจังอะเพื่อน โอ้ชิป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  ชิปกระเดวเราซองพี่น้องขายของในของในกล้องมีถูกๆดีๆเพิ่งเด็ดสดน่ากินไปหมดอันนี้โยนละ เทียนกูลงไปตอนไหน ตอนที่กูพุ่งเข้าไปใช่ไหม
ทีมกูไปโซโล่ดี
บอก กูทีแม่งลิงมันแจกกูมั่งสิเพื่อน กูขอละ ได้ไหม
อ๋อ
06
เฮียอะไรเมียมันอะ
อะไรอะเกิดอะไรขึ้นมันอันติมาหากูไม่ได้ดูอะ
เฮีย มันจะแทนที่มันจะตีหนีแค่ว่ามันตีเข้ากูไอ้เหี้ย
No.
เออ
แล้วไม่ได้ตีเข้ากูนะอตี
No!
เข้ากูแบบไปฝั่งกำแพงไอ้เหี้ยซื้อก็ติดคือ
This is not what I want.
แล้วกูได้ค่าฟรี แต่แม่งก็ไม่ยอมกลับสักทีเหี้ยเล่นเดี๋ยวแค่นั้น
เอ้ยมึงไปบนได้ป่ะกูไปจะตีดัก
เดี๋ยวไปทำบนเออโอ้ยสวย
ได้แหละ เฮ้ยโดนชัตดาวน์
เลียไปทำบน
โอเค
To paint more is to see more.
เดี๋ยวกูไปทำล่างสเวฟสอง
ฉันจะพาเธอลอย
ส่วนกูจะทำกับ dark แล้วกัน
ช่วยตี
ระวังนะครับเข้าไปแบบนั้นนะ
แต่คำพูดกูแปลกๆว่ะ ไม่เนาะ ไม่แปลกไม่แปลก
จริงๆไม่น่าเข้าแบบนั้นนะ
เฮ้ยเอาดิ solo queue กูจับกล้องเลยกูไม่สน dark ด้วย
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
เฮ้ยเอ๋กู จับกล้องไม่ทันด้วยเมื่อกี้
อื้อหือ
โอ้โหลิงแจกขนาดนี้
ทีมนี้มันเฮี้ยนจริงๆ
โดนแบนประนองชาย
A painting is like a
พี่
ไอ้เหี้ยกูว่าลิงแม่งแจก
window into the painter's mind.
สรุปป่ามันหรือป่าเราหาเรื่องเนี่ยกูงง ต้นเกมบอกมาดิแต่มึงมาเองนะอันนี้
No.
นะครับ
No! This is not what I want.
ส รุปว่ามาเล่นนี่ไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งนะ มาดูคลิปคนโยน สรุปหลักฐานชั้นดีเอาไว้แบนเฮ้ยมีคนโยน คำน้อง กูเข้าไปไล่ลำความเร็วแสง กูทำอะไร เฮ้ยเอามัน เอ๋มันเป็นการล่อ skill ไง ทุกสิ่งทุกอย่างมันเอามาใส่กูหมดเลย เป็นไง
ไม่ใช่ว่าใส่กูอะ
อะ มึงเจอแต่ซานิสคนเดียวเพื่อน
สาธิตอะไรมันมีเคสมันมีจุดสัตว์ตัวด้วยเมื่อกี้
โอ้เคสมันเจอกูมันเลยไป ulti ไงเพื่อนคือสรุปเพราะกูเลยเว้ย
แต่เคสมันกด execute ใส่กูเลยนะเว้ย
เดี๋ยวลิงล่องหนอยู่ก็ตายขนาดล่องหนแม่เจ้า เอากูมาทำไมเนี่ย <laughs> เกมเนี้ย ให้ดูสกอร์ลิงกันชัดๆนะครับ 0-8 ไปแล้วครับ ก็แล้วแต่
Uncultured brutes, all of them.
คนจะพิจารณานะครับ
What do they know of an artist's struggle?
GM ที่ผ่านเข้ามาดูก็อย่าลืม แบน
กดแชร์กดไลค์กด Subscribe
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับสำหรับลิงของเรานะโดเนทกันได้ครับผม แต่อย่าโดเนทแรงนะครับมันเจ็บอะไรอ่ะ
To paint more is to see more.
เบื่อเหลือเกิน
A painting is like a window into the painter's mind.
กูใช้ชีวิต อยู่กับคีปนี่แหละ ตายกันเมื่อไหร่บอกนะ
เนี่ยเมื่อกี้กูตายเนี่ยตอนนี้
ตายเถอะเนี่ย ตายซะมั่ง กูตายไปแล้ว2ตัวเนี่ย โอ้โหบีด
Uncultured brutes, all of them.
กูจับกล้องละ อ่ะโชว์เพื่อนโชว์จังหวะนี้เข้าไป
What do they know of an artist's struggle?
4-5 ในป้อม อุตส่าห์แบบว่าจับคลิปเลยนะ
หมับ
อุ้ยอันนี้ลืมจับจบแล้วโอ้โหเล่นนิ่งเกิน
Now,
ค่าลิงไปตัวละ
the others must be creating art on Dream
100
จริงปะเนี่ย
Mountain.
เดี๋ยวกูลองค่าคิดป่าได้เท่าไหร่ เยอะ86 บาทค่าคิดป่า
ราคาลิง
A painting is like a window into the
ค่อนข้างสูง 09 ไปดีครับสำหรับลิงของเรา
To paint more is to see more.
คนเราก็มีผิดพลาด
ค่าอะไรต่อ หา
On Dream Mountain.
จังหวะนี้เลนที่ยังไม่เสียป้อมคือเลนกลางใช่ปะ
ใช่
ปล่อยเลนล่างแม่ง
คือ
เฮ้ยลิงกูขอหน่อยเพื่อนกูขอหน่อยไม่ได้ กูโยนอีกแล้วดิ คนที่น่าจะโดนแบนที่สุดน่าจะเป็นกูแล้วล่ะ เกมนำขนาดนี้ยังโอ้โหเอาว่ะจังหวะนี้โชว์เฮ้ยลืมดูอ่ะเอาว่ะครับจังหวะนี้นะครับสำหรับคุณยาเบสนะครับเอลสูของไม่ใช่เอลสูตัวเฮียแล้ว
ไล่เรามา
Sherlock นะครับเฮ้ยชื่อก็เรียกผิด เดี๋ยวเมื่อกี้เพื่อนเชื่อมจิตให้มึงถอยหนี
กูใส่สุดไง
ใส่เลยขาป้อมไป ขาบ่อไป
กูใส่ต่อ
ใส่อะไรเอาอะเอ้ยอันติเฮ้ยโอ้โหเกือบตาย เฮ้ยเดี๋ยว
ก่อน อันนี้ผมไม่ได้กลัวนะผมกลัว execute ปักไอ้ป่ามันอะไรสั้น
No. No! This is not what I want.
ไอ้ กิวปัด เอาเลยครับ 0-10 แล้วนะครับลิงของเราจังหวะนี้โอ้โหเป็นสกอร์ที่โคตรจะดือ ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีสิ่งนี้เกิดขึ้น บนโลกใบนี้นะครับ
To paint more is to see more.
แต่กูก็แรงนะแต่ทำไมกูดูตีใครไม่ตายเลยวะ ตัวที่11มาไหม เนี่ย
60 บาท ขายได้60 บาท
จริงวะเนี่ ย
Uncultured brutes, all of them.
โอ้โห
What do they know of an artist's struggle?
ตีคลิปป่าเมื่อกี้โอ้โหได้มา 77เฮีย ลิงกับเฮียมีค่ากว่าคลิปป่าอีกตอนนี้
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันโป๊กเก่งจังเลยอ่ะโอ้โหถ้าเมื่อกี้ปล่อย dark ตรงเลนกลางจบแล้ว
จริง
ใครยังปล่อยเลนล่างวะ
No. No!
อย่าให้รู้นะ
This is not what I want.
20 20 20 วิอย่าเพิ่งตายกันนะ สรุปพลิกเกมลิงกระโดดเข้ามาทุบทีเดียว5คนขี้แตก <laughs> ตายหมด รวม dark เพื่อนรวม
A painting is like a window
dark เปล่า มา
into the painter's
รวมตีสด ตีสด ตีสด
ตีสดรถเสียนชื่อ
เอ๋สินเชื่อไม่มี สินเชื่อไม่มา
Now, the others must be creating art on Dream Mountain.
เฮ้ย เฮ้ยสนิทมา
สวัสดีครับ ทำไมเมลมาเร็วจัง
เอ๋ เอ๋
ใช่
เฮ้ยลิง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 
To paint more is to see more.
กูขอหน่อยจะมาลิงลิงบองกันบองบองบกบก
เฮ้ยอย่าฆ่ามันอย่าฆ่ามันโอ้โห
เกิดไหม โอ้โห มึงอะฆ่าไม่ใช่กู
กูแค่ยืนข้างๆมันเฉยๆเมื่อกี้
โอ้โห
แต่เมื่อกี้กูฆ่าได้40 บาท
ขี้ป่ากูยังแพงกว่า
ไม่คลิปเลทยังแพงกว่าตอนนี้
โอ้โห
No.
จะไปเจอลิง
No! This is not what I want.
โอ้โหกูควรออกอะไรชิ้นสุดท้ายดี กูออกเกมเลยเสิร์ฟให้
ออกจากเกม
มึงเสิร์ฟให้กูมั่งสิกู134สกอร์อัปปีที่สุดในทีมแล้วมั้ง เฮ้ยกูเข้ากล้องด้วยอย่างน้อยจบละ โอ้ my god เครียด โอ้โห บวก29เหมือนกูเป็นทีมแพ้ไงไม่รู้ ไปดูลิงสิเราขออนุญาตดู damage นะครับ
ไม่ครับขออนุญาต report
ปีจะไป report น้อง ยังไงก็โดนแบนอยู่แล้ว
เคลียร์โปรไฟล์เป็นคิรัวด้วย
จริงวะเนี่ย
คิรัวเวอร์ชันเก่าจะไม่รีเมคเฮ้ยลงมาพอดี
เอ้ย เอาวะ อีก5ดาวเท่านั้นว่ะ อุ๊ยลิเลียน้องได้ MVP อ่ะกดไลค์ให้ทุกคนครับเก่งมาก
น้องสนใจเปล่า ROV เพิ่งจบเลย เกมโคตรสูสีเลย
ไม่ขอดูสกอร์ลิง
เนี่ยเกมโคตรสูสีเลยเว้ย
เอ้ยไม่สูสีจริง damage กู 5%
3
เอ้ยแต่ damage ลิงน้อยกว่ากู 4% เอ้ยป่าทั้งสองฝ่ายเลยมันอับปีจังวะ เฮ้ยอย่า report กูนะกู report มันก่อน
มึงปลูกผักเลยจะตามแก
เมื่อกี้กูปลูกผักกูไม่ได้เล่นเลย ไม่กอด เอาโดนตรวจสอบแต่กูไม่โดนนะโอเคละ